สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile จะมาสรุปสเปคพื้นฐานของ vivo Y03t นะ ที่มาวางจำหน่ายแทน vivo Y03 นะครับ vivo Y03t นะครับ วางจำหน่ายราคาเดียวกันกับ vivo Y03 เลยนะครับ ประมาณ 5 เดือนที่แล้วนะครับ ที่เปิดตัว vivo Y03 ในรุ่น RAM 4 หน่วยความจำ 64 GB นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 3,299 บาทนะ ส่วนในรุ่น RAM 4 หน่วยความจำ 128 นะครับ อยู่ที่ 3,799 บาทนะครับ นี่ครับ ในเรื่องรูปร่างหน้าตาความสวยงามนะครับ หน้าจอต่างๆนะ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ครับเรามาดูกันครับว่า vivo Y03t ต่างกับ Y03 ยังไงนะ หน้าตาสรุปเลยเหมือนกันนะครับ ดูในเรื่องระบบปฏิบัติการนะครับ vivo Y03t มาพร้อมกับ Android 14 ครอบทับด้วย Funtouch OS 14 นะ การป้องกันน้ำกันฝุ่นนะครับเป็น IP54 คือกันได้เฉพาะพวกละอองน้ำละอองฝนนะ โดนฝนนิดๆหน่อยๆเช็ดออกได้นะครับ ไม่สามารถตกน้ำจมน้ำได้นะตรงนี้ ต้องระวังดีๆนะครับ หน้าจอทุกอย่างใช้จอเดียวกันกับ Y03 เป๊ะเลยนะ ขนาดหน้าจอ 6.56 นิ้วนะ ความละเอียดจอนะครับ 1612 คูณ 720 พิกเซลนะครับ ตรงนี้นะ สิ่งสำคัญนะครับ ได้ refresh rate หน้าจอ 90 เฮิรตซ์ ความหนาแน่นนะครับ ของพิกเซลนะ 269 ppi หน้าจอเป็นจอ LCD ติ่งแบบหยดน้ำนะ ติ่งแบบหยดน้ำเดิมๆ หน้าจอเหมือนกันกับ Y03 เลยนะ ต่อมาครับมาดูเรื่องกล้องถ่ายรูปนะครับ กล้องหน้านะครับมีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลังมีอยู่ 2 ตัวนะครับ เลนส์หลักเลยก็คือ 13 ล้านพิกเซล มีเลนส์ช่วยนะครับอยู่ที่ 0.08 ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับแฟลช LED
มาครับมาดูตัวอย่างรูปถ่ายที่ได้จาก vivo Y03t นะ ก็จะเป็นรูปโดยปกติก่อนนะครับ แล้วก็จะมาซูมดูความคมชัดนะ นี่ครับ กล้องความละเอียด 13 ล้านพิกเซลของ vivo Y03t ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ่ายน้องนานี้นะ นี่ครับซูมมาก็จะได้ประมาณนี้ การถ่ายธนบัตรนะครับ ซูมไปดูที่ตราครุฑนะ ก็พอใช้ได้นะครับ ไม่ถึงขั้นกับสวยมากนะครับ ถ่ายเหรียญนี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่เน้นใช้งานทั่วๆไปนะ การถ่ายรูปต่างๆนะครับ ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ นี่ครับสีสันของใบไม้ดอกไม้เมื่อซูมเข้ามานะครับ การซูมแต่ละครั้งความคมชัดก็จะน้อยลงนะนี่ครับ อีกรูปนะครับเป็นการถ่ายแม่น้ำบางปะกงนะ สีสันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับมาดูตัวอย่างรูปถ่ายที่ได้จากกล้องหน้านะ กล้องหน้าก็จะออกแนว beauty ดูสวยดูขาวขึ้นมานิดหน่อยนะ เรียกง่ายๆเลยก็คือหล่อสวยกว่าตัวจริงแน่นอนนะครับ แต่รายละเอียดความคมชัดก็จะได้ประมาณนี้นะครับรูปน้องนานินะ ก็จะดูหน้าคมชัดขึ้นมา ก็ถือว่าพอใช้งานได้ดีนะครับสำหรับ vivo Y03 กล้องหน้าและก็กล้องหลัง
มาดูทางด้านงานวิดีโอนะครับ งานวิดีโอ นี่ครับ กล้องหลัง กล้องหน้านะครับ ถ่ายได้สูงสุด 1080p 30 เฟรมต่อวินาทีเท่ากันเลยนะ นี่ครับ 1080p นะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile นะครับ วันนี้มาถ่ายวิดีโอจาก vivo Y03t นะ เป็นวิดีโอจากกล้องหน้านะครับ นี่ครับ 1080p 30 นะ ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เดี๋ยวลงคลิปให้ดูนะครับ สีสันที่ได้ก็จะประมาณนี้นะ เป็นวิดีโอในแนวนอนนะครับ เดินช้าๆดูนะครับนี่ครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอจากกล้องหลังของ vivo Y03t นะครับ ซึ่งมาขายแทน Y03 พอดีอยู่ที่ริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เสียงไมค์ชัดไหมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เป็นการทดสอบวิดีโอสั้นๆง่ายๆนะครับ 1080p นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 คลิปที่ได้วิวที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีการสั่นนะครับ มือนิ่งๆหน่อยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
ความจุนะครับ อย่างที่อธิบายตั้งแต่ตอนแรกนะครับนี่ ก็มีแรม 4 ความจำ 64 แล้วก็แรม 4 หน่วยความจำ 128 นะครับ แบ่งขายตามราคานะ สามารถปรับตั้งค่าการขยายแรมได้อยู่ที่4 GB ประมาณ 1 เท่าตัวนะครับ เพิ่ม memory card สูงสุดได้ที่1 TB เลยนะ นี่ ก็ส่วนมากไม่มีใครใส่ถึงนะครับ สัก 128 ก็ถือว่าเยอะแล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ มาดูทางด้านแบตเตอรี่นะ แบต 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จเร็วอยู่ที่ 15 วัตต์ ก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูการดีไซน์หน่อยนะ ความบางนะครับอยู่ที่ 8.39 มิลลิเมตร น้ำหนักเบานะครับ 185 กรัมเท่านั้นนะครับนี่ อุปกรณ์ที่แถมภายในกล่องนะ ก็กล่องบางๆแบบนี้นะครับ คู่มือมีสายชาร์จมีนะ หัวชาร์จไม่มีนะครับ เข็มจิ้มซิมมี เคสมี ฟิล์มกันรอยนะครับ ติดมาแล้วนะนี่ กับใบรับประกันก็จะประมาณนี้นะครับ ในกล่องมีแค่นี้นะนี่ สิ่งสำคัญนะครับเป็นสายชาร์จแล้วก็เคสใสนะครับ พวกเข็มจิ้มซิมก็เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซื้อ Y03T ไม่มีหัวชาร์จนะ นี่ครับ กล่องบางๆแบบนี้ Y03 รุ่นก่อนหน้านี้ก็ไม่แถมเหมือนกันนะครับสำหรับสายชาร์จ มาดูในสิ่งที่แตกต่างนะครับ ระหว่าง vivo Y03 กับ vivo Y03t ตัวล่าสุดนะก็คือชิปเซ็ตนะครับ ส่วน Y03 จะเป็นชิป Helio G85 นะ Y03t อัปเกรดชิปมาอีกนะครับ เป็นตัว Unisoc T612 นะครับ นี่ครับ มาดูผลทดสอบคะแนน AnTuTu นะ คะแนนรวมอยู่ที่ 255,721 คะแนน นี่ครับ ชิป Unisoc T612 นะ มาพร้อมกับ GPU ตัว Mali G57 ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Unisoc T612 นะครับ ส่วนมากก็จะเห็นใน Realme นะครับ พวก C53 พวกนี้นะ ครับมาดูในสิ่งที่สำคัญนะ ของ vivo Y03t ก็คือความเร็วนะครับ ความเร็วในการเข้าแอปต่างๆ โหลดแอปต่างๆ เล่นกระตุกหรือเปล่า เล่นแล้วอืดช้า ค้างหรือเปล่านะครับ วันนี้ทางแอดมินจะจำลองการใช้งานจริงๆนะ คือใส่ซิม True นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 30 เมกะบิต per sec นะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูนะครับว่าการเล่นโซเชียลต่างๆทั่วๆไปลื่นไหลหรือเปล่านะครับเริ่มจาก YouTube นะ ก็จะไม่มีการปรับความเร็ววิดีโอนะครับนี่ YouTube ลองเลื่อนฟีดดูนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะนี่ครับเร็วนะ YouTube ทำได้ดีลองเข้าวิดีโอ 8K ดูนะครับ นี่ครับ เข้าได้อย่างรวดเร็วนะ นี่ครับลองเปลี่ยนวิดีโอดู นี่ครับเข้าได้อย่างรวดเร็วนะครับสำหรับ vivo Y03t นะไม่อืดไม่ค้างไม่ช้านะครับสำหรับแอป YouTube ต่อมาครับมาลองเข้า Facebook ดูนะ นี่ Facebook ก็เข้าได้อย่างรวดเร็วนะครับถือว่าเร็วมากเลยนะนี่ครับ สิ่งที่แอดมินชอบนะครับก็คือ Unisoc T612 นะเป็น CPU ที่ใช้แล้วไม่ค้างนะครับ ไม่ค่อยค้างนะ เล่นโซเชียลค่อนข้างลื่นนะครับ ครับลองเข้าคลิปเดียวดูนะครับนี่ครับ นี่ครับแต่ก็ไปนะนี่ครับ นี่ครับลื่นมากนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะใช้เน็ตซิมอยู่นะ Facebook ไม่มีปัญหาเลยนะครับ มา TikTok ดูนะครับ TikTok เป็นการแสดงผลระหว่างคลิปต่อคลิปนะนี่ครับนะครับก็จะประมาณนี้นะนี่ครับ ค่อนข้างเร็วนะค่อนข้างเร็วนี่ครับโอ้แน่นอนเลยครับเล่นโซเชียลลื่นมากนะครับนี่ครับ มาดูทางด้าน GPS นะเส้นทางนะครับ เริ่มรับทราบอนุญาตนะครับนี่ครับ GPS ไม่ช้าเลยนะนี่ครับแต่ก็ไปนะสำหรับ vivo Y03t นะครับ การใช้งานแอปธนาคารนะครับ K พัทธนาคารกรุงเทพพวกนี้นะครับแอปทางรัฐนะ สบายๆนะครับเครื่องราคาประหยัดแบบนี้นะครับ ก็มาดูในแอปธนาคารบ้างนะครับ นี่ครับทุกวันนี้ทันสมัยนะต้องสำคัญเลยนะครับแอปธนาคารนะ เนื่องจากเป็นเครื่องไม่เคยปลดล็อกนะครับเป็นเครื่องศูนย์ต่างๆนะ แน่นอนครับเข้าได้อยู่แล้วนะครับเป็น Android เวอร์ชัน14 ด้วยนะ นี่ครับ นี่ครับเข้าไม่มีการแจ้งเตือนต่างๆนะแน่นอนครับใช้ได้แน่นอนสำหรับแอปธนาคาร นะครับพวกแอปทางรัฐพวกนี้นะ นี่ครับ สมัครได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปผลเลยนะครับว่า vivo Y03 ต่างกับ Y03t ยังไงนะครับรุ่นใหม่จะได้ชิปเป็นตัวใหม่นะครับเป็น Unisoc T612 นะ ซึ่งสิ่งที่แอดมินชอบนะครับคือการเล่นโซเชียลนะ เล่นโซเชียลได้ลื่นมากนะครับลื่นมากในเครื่องที่ราคาประหยัดนะ คือเอาแบบไม่อวยนะครับเรา test เราลองยังไงก็ตอบอย่างนั้นนะครับนี่ ค่อนข้างลื่นมากนะครับสำหรับเล่นโซเชียลนะ แต่การใช้งานต้องระวังพวกไวรัสดีๆนะครับไวรัสเยอะนะโทรศัพท์ทุกวันนี้ เฟซไลน์ TikTok ลื่นแอปธนาคารรองรับ นะครับเล่นเกม Unisoc T612 นะครับเล่นได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะถ้าไม่ตั้งกราฟิกสูงนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าชิ้นนี้นะครับ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับสั่งซื้อได้เลยนะเครื่องแท้เครื่องศูนย์ 100% นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ vivo Y03t นะครับเป็นรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาจาก Y03 นิดหน่อยนะการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอต่างๆนะครับเหมือนกันกับ Y03 เลยนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Tira Mobile ไว้หน่อยนะครับขอบคุณที่รับชมครับ